สวัสดีครับผู้ชมที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับ ก็เช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้นะถือว่าเป็นไม่ไม่ได้เป็นในการคลิปสอนนะไม่ได้คลิปสอนนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปโฆษณาหนังสือนะครับ หนังสือนะครับเวลาผมพูดถึงบ่อยๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการหนังสือที่มีการวัดมือพิมพ์มือนะครับ เรื่องของระบบเมตริกนะครับการวัดมือพิมพ์มือที่บอกว่านะครับเส้นสีแดงอยู่ตรงไหนของมือนะส่วนมากผมจะพูดแบบนี้นะครับส่วนมากนะ อันดับแรกจะมีการวัดมือก่อนนะครับวัดเพื่อหาจุดอายุของแต่ละปีของเรานะครับเมื่อได้วัดจุดอายุของแต่ละปีของเราแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือเส้นสีแดงนะใช่ไหมครับผมจะพูดแบบนี้นะครับเรื่องของเส้นสีแดงอยู่ตรงไหนของมือนะ ฉะนั้นนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ แนะนำนะครับว่าหนังสือ อยู่ที่ผมแล้วนะครับตรงนี้ถือว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับอยู่แถวใกล้รังสิตหรือต้องการหนังสือนะครับหรือต้องการนะครับอยู่ที่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามนะครับแบบนี้ถ้าเกิดอยู่ในไทยนะครับแบบนี้ก็ถือว่าค่าส่งจัดส่งนะครับฟรีแต่ถ้าต่างประเทศก็คงมีค่าใช้จ่ายค่าส่งนะครับตัวนี้ถือว่า นะเราขายทั่วประเทศนะครับแต่ตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็นหนังสือของผมนะนะครับเป็นหนังสือที่อาจารย์ฝากมาขายนะครับหนังสือมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับดูนะครับดูนะครับหนังสือในชุดนะครับตรงนี้สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับทีนี้นะครับหรือท่านใดที่มาที่สำนักงานถ้าเกิดต้องการ มาดูดวงด้วยนะครับแล้วก็เอาหนังสือไปเรียนรู้เองด้วยก็ได้นะครับ ฉะนั้นไปดูที่หน้าตาหนังสือที่ว่านะครับหน้าตาหนังสือนะครับดูจากภาพเนี่ยนะบางทีอาจจะดูจากตรงนี้ อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับตรงนี้ หนังสือชุดนี้นะครับเป็นหนังสือเอ่อ นี่ อ้าว ไม่เต็มจอนะ เดี๋ยวขอไป แก้นิดหนึ่งนะมันไม่เต็มจอ โอเค นะ โอเคครับนี่คือหนังสือหน้าตาหนังสือนะครับที่ ชุดที่สองนะครับชุดนี้เป็นชุดที่บ่งบอกถึงเรื่องของการวัดมือนะครับที่พูดบ่อยๆก็คือ มีการนะหนังสือเล่มนี้จะคุณภาพเขาอยู่ที่ก็จะบอกเรื่องของการวัดมืออยู่ตรงไหนนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือหนังสือตรงนี้การวัดมือนะ นะ วิธีวัดยังไงนะครับอยู่ในหน้าตาหนังสือนี้นะครับหนังสือเล่มชุดนี้ บอกวิธีการวัดนะครับทั้งหมดเลยนะครับบอกวิธีการอ่านบอกวิธีการวัดนะครับ แล้วหน้าตาจริงๆของเขาก็คือนะตรงนี้จะมีอยู่ นี่ เห็นไหมครับนี่คือหน้าตาหนังสือจริงๆนะครับดึงออกมาเลยแล้วกัน ทั้งหมดมีห้าเล่มนะมีห้าเล่มนะครับ อันดับแรกเลยที่เขามีให้ก็คือนี่นะครับเป็นแผ่น ซี ดี แผ่น ดี วี ดี อันหนึ่งนะครับสำหรับเปิดกับเครื่อง ดี วี ดี สองนะครับอันนี้เป็นแผ่นเปิดกับคอมพิวเตอร์นะครับอ่าก็เลยแถมให้มาคุณสะดวกอันไหนระหว่างสองอันนี้นะครับระหว่างแผ่น คอมพิวเตอร์กับ แผ่น ดี วี ดี นะครับอันนี้แผ่นนี้จะบอกวิธีนะครับเรื่องของการตั้งแต่ วางมือนะครับตั้งแต่วางมือตั้งแต่ใช้ไม้โปรตั้งแต่การวัดการจุดทุกอย่างนะครับแล้วแม้กระทั่งการคิดสเกล คือของแต่ละปีว่าคุณควรคิดยังไงคิดยังไงนะครับว่าควรคิดยังไงมันจะอยู่อายุคนหกสิบอยู่ตรงไหนของมือคนห้าสิบอยู่ตรงไหนของมือ นะครับจะบอกรายละเอียดอยู่ในหนังสือชุดนี้นะเป็นชุดนี้แหละ <laughs> นะครับในชุดนี้เดี๋ยวกลับไปที่ภาพตรงนี้ดีกว่านะครับจะได้สะดวกนิดนึง เดี๋ยวครับก็จะในหนังสือหน้าตานะครับหนังสือตรงนี้มีอยู่ห้าเล่มนะครับ มีทั้งหมดห้าเล่มมาก็จำนวน สามพัน บาทนะครับ แล้วทีนี้เมื่อรู้จุดเขาเรียกว่าเมื่อเมื่อรู้นะครับว่าการวัดเป็นยังไงแล้วนะครับเราก็จะมีพื้นฐานด้วยนะครับทีนี้เราก็ต้องเรียนพื้นฐานไปด้วยนะครับว่า พื้นฐานนะเป็นยังไงนะอย่างนี้นะครับนี่คือชุดแรกนะครับอันนี้ชุดแรก นี่คือชุดที่หนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าอันนี้ก็ห้าเล่มเช่นกันนะครับ สองพัน บาทนะครับ รวมแล้วสองเล่มนี้นะครับมีพร้อมซีดีให้นะครับวิธีการไป เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับแบบนี้ก็ถือว่าอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยหรือ ต้องการติดต่อกับอาจารย์โดยตรงเลยก็ได้นะครับเบอร์โทรก็อยู่ในหนังสือแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับซื้อหนังสือไปนะครับตัวนี้มีเบอร์โทรให้ถ้าเกิดไม่เข้าใจส่วนไหนก็สามารถที่จะนะครับ โทรปรึกษากับท่านได้นะครับเพราะเขาท่านเป็นของโชคของหนังสือไอ้ส่วนผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่โฆษณานะใช้คำว่าโฆษณาแล้วกันเพราะเราทำเมทริกอยู่แล้วเนี่ยนะครับเป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะครับก็เลยอ่ะคนไหนๆก็นะ เขาเป็นอาจารย์นะครับเป็นหนังสือแล้วเราผมก็มีนะชุดนี้ผมก็มีนะครับผมก็เรียนจากหนังสือตัวนี้แหละนะครับตัวนี้ นะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีราคาแต่ถ้าเกิดเราซื้อถ้าเกิดเราไปทำแล้วเป็นแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับตัวนี้มันถือว่ามันยัง ต่อให้ลูกๆหลานๆ ใช้ได้นะครับหนังสือตัวนี้จากสมัยก่อนนะครับทีนี้ในหน้าตาหนังสือเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหน้าตาที่ ใช้คำว่าอ่านยากแล้วกันนะครับแต่ดูนี้ ด้วยทำใหม่นะด้วยทำใหม่นะนะครับเอาเปลี่ยนภาพไปตรงนี้ละ เห็นไหมครับทำใหม่นะครับขอบสวยงามนะครับตัวนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนเนี่ย หน้าตาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมีรูปลายมือแบบนี้แหละแต่ว่า เรื่องของการวัดมือนะครับอ่าไหนละอีกเล่มหนึ่งไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะขออนุญาตนิดนึงนะครับอันนี้จะบอกวิธี เล่มแรกจะบอกวิธีเรื่องของหน้าตาหนังสือว่าการอ่าน พอเล่มที่สองก็จะเข้าหมวดเรื่องของการวัดมือนะครับการตั้งมือเอาเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเนาะ โอเคไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะแต่ให้รู้ว่านะครับหนังสือแสงจ้าเกินไปนะนะโอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ให้รู้อยากรู้ว่าตัวหนังสือทั้งหมดนะครับเป็นหนังสืออที่เกี่ยวกับ พิมพ์เอานะใช้ก็พิมพ์เอาดูดูที่กล่องใกล้ๆเห็นไหมครับตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมครับแบบนี้ นะจะมีสูตรมีอะไรให้กันเดี๋ยวนะครับอ่านง่ายนะครับแบบนี้นะนะหนังสือจะเป็นอ่านง่ายมากนะครับอู้ตายตายเอาตายแล้วตกตกโต๊ะ อ่ะทุ่มเทมากนะครับ อ่านี่ครับหนังสือก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับก็คือชุดแรกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเอาไปอ่านนะครับให้เข้าใจเรื่องของพื้นฐานของมือว่าเนินเนี่ยนะครับเนินในมือเราเนี่ยนะครับเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับชุดนี้ห้าเล่มเนี่ยนะครับจะบอกเรื่องของเนินในมือทุกเนินนะครับเนินในมือทุกเนินตั้งแต่เนินใต้นิ้วชี้คือเนินอะไรเนินอะไรเนินเรื่องของเนินทุกอย่างแล้วก็เรื่องของเส้นด้วยนะครับเส้นนี้มีความหมายอะไรมีความหมายอะไรนะครับอยู่ในที่ห้าเล่มนี้นะแต่อยู่ที่ห้าเล่มนี้นะครับเนี่ยห้าเล่มนี้ นะอยู่ที่ห้าเล่มนี้ สองพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับ พอเมื่อรู้เรื่องของหน้าที่ของเนินเรื่องของเส้นทั้งหมดแล้วห้าเล่มนี้นะครับก็จะเป็นเล่มต่อไปก็คือพอรู้หมดก็จะเข้ามาวัดมือนะครับเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้แหละครับอันนี้ ห้าเล่มนี้ก็จะเป็นการวัดมือนะรู้จักการวัดนะครับวัดยังไง พอวัดเสร็จเรียบร้อยก็จะมีแผ่นซีดีแบบนี้ให้สองแผ่นนะครับเนี่ยให้สองแผ่น แผ่นแรกสำหรับเปิดกับเครื่อง ดี วี ดี แผ่นที่สองสำหรับเปิดกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเปิดนี้ถือว่าเป็นแผ่นที่ เอาไปเปิดอันนี้เอาไปประกอบอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยยังไม่เข้าใจการวัดมือเนี่ยนะครับจะบอกหมดเลยตั้งแต่นะครับในซีดีนี้จะบอกตั้งแต่ตอนวางมือนะครับแบบเนี้ย นะครับเนี่ยจะบอกว่าเอามือ ตั้งข้อศอกมือขวาเริ่มจากมือขวาก่อนนะอ่าขอศอกตั้งลงนะพอศอกตั้งลงเสร็จใช้วัดยังไงนะครับก้าวไก่ไปทางไหน นะเราจุดแต้มไว้ยังไงพอแต้มเสร็จเรียบร้อยพอเสร็จเรียบร้อยเอายังไงต่อเอ่อพอแต้มเสร็จเรียบร้อยก็ จะมีอะไรในเครื่องพิมพ์นะทีนี้ก็จะมีเครื่องพิมพ์เข้ามา พอเครื่องพิมพ์เข้ามาแล้วก็จะได้รูปสีนะครับที่ผมพูดบ่อยๆนี่แหละนะครับเห็นไหม ก็จะได้รูปขีดสีแดงนี้เข้ามาเห็นไหมครับนี่คือความสำคัญอยู่ตรงนี้ นะครับก็จะได้ขีดสีแดงๆนี้เข้ามา อ้าวทำไมมันไม่ไปอ่ะ เฮ้ย อ่าโอเคนะครับ โอเคนะครับก็ถ้าเข้าใจจำนี้นะนะครับนี่คือขีดสีแดงๆเนี่ยได้จากการวัดสรุปนะครับก็คือ หนังสือชุดนี้มีขายแล้วกันนะฮะตรงนี้ก็ไม่รู้จะพูดโฆษณายังไงนะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องของการค้าขายด้วย นะครับก็ แต่ให้รู้นะครับว่าถ้าเกิดท่านไหนต้องการนะครับถ้าเกิดอยู่แถวรังสิตถ้าเกิดใจร้อนจะวิ่งมาเองก็ได้นะครับที่ที่ผมมีนะนะครับจะมีจำนวนจำกัดนะครับตรงนี้ถ้าเกิดต้องการเยอะก็จะสั่งมาให้เรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเกิดท่านต้องการที่จะสั่งกับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรท่านนะครับก็โทรมาสอบถามผมเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้เบอร์โทรท่านไปนะครับแล้วก็ส่งทางโน้นเลยก็ได้นะครับอยู่เหนืออีสานใต้ ต่างประเทศส่งหมดนะครับแบบนี้นะหรือว่าหนังสือก็สนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับชุดแรก สองพัน บาทชุดที่สอง สามพัน บาท สองชุด ห้าพัน บาทพร้อมซีดีบอกวิธีการวัดนะครับว่าวัดยังไงทำยังไง ก็สามารถบางทีไม่ได้ไปประกอบอาชีพนะครับที่จะดูเป็นอาชีพก็สามารถทำให้ลูกหลานดูคนในครอบครัวดูจังหวะชีวิตตัวเองนะครับอันนี้ได้นะครับถือว่าสำหรับผู้ที่สนใจนะดีกว่าบางทีเนี่ยนะครับบางทีอาจารย์ทวีพูดไปก็ไม่รู้เส้นอะไรไม่รู้วัดยังไงอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เรามีบอกแล้วนะครับในหนังสือนะครับแล้วหนังสือมาพร้อมแล้วมาที่สำนักงานแล้วนะครับถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับก็คงจบคลิปประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของหนังสือนะครับเป็นหนังสือที่อ่านง่ายเห็นไหมครับหนังสือเล่มนี้นะนี่อ่านง่าย หนังสือสวยหน้าตาสวยทั้งหมดสิบเล่มนะอ่านให้จุใจเลยสิบเล่มนะครับอ่าอ่านให้จุใจเนี่ยเป็นปึ๊กเลยนะครับ นะครับอ่านให้จุใจอ่านให้จำได้ทุกแถว จะเก่ง พอจำได้ทุกแถวเก่งแล้วก็ไปวัดมือคนอีกสักพันพันคนนะครับก็จะเก่งมากเป็นบรมาจารย์เลยแหละครับสักพันคนเนี่ยนะนะครับก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับหนังสือก็ขอบคุณนะครับเจ้าของลายมือไม่ใช่ จะพูดผิด ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับที่สนใจนะแล้วก็ทักมาสามารถทักผ่านผมก็ได้นะครับหรืออาจารย์ไข่ก็ได้แต่หนังสือแต่เบอร์อาจารย์ไข่ผมไม่ได้ขึ้นไว้นะครับคงต้องถามผมนะก่อนนะครับถ้าเกิดจะซื้อนะนะครับก็แนะนำกันประมาณนี้จะได้ไม่ต้องงงเพราะว่าอาจารย์ทวีพูดบ่อยๆเนี่ยหนังสือเป็นยังไงนะครับทีนี้ก็จะมีเรื่องของไลฟ์สดนะครับก็คงเสาร์นี้นะครับที่จะถึงนี้ก็คงไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะผมติดงานกฐินนะครับก็คงจะไปทอดกฐินก่อนนะสำหรับส่วนเสาร์ที่สิบสามเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะนะครับเว้นไลฟ์สดวันหนึ่งนะครับก็ไปเจอกันใหม่ก็คือเสาร์ถัดไปนะครับก็คงจบคลิปประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ